แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปชิม original หรือเปล่า ของแท้ดั้งเดิมที่เขาเป็นคนต้นคิดหรือเปล่า ว่าจริง ๆ แล้วอร่อยที่สุดมันเป็นยังไงทำไมมันน่ากินแบบนี้เพื่อนๆ อยากกินด้วยมือจังเลยข้าวปลาแกะอีกหนึ่งคำแบบนี้วางซีนปลาแดกลงไปที่สุด
ป้าปองกูลในวอกเนี่ยชื่อรายการวอกแวกต้องมีมันต้องมีแบบไอเดียต่างๆผมจะทำอยู่
เหมือนไอเดียอะไรเขาคิดมานะรายการคุณชื่ออะไร มันไม่มีชื่อเลยเนี่ย
ตั้งให้ไหมตั้งให้ไหม
พี่ตั้งให้ผมเลยสิ
ปีนี้แบบดังทั้งปีเลยไหม
เออเอาตังค์ทั้งปีเลย
ไปไหนเลยพี่แต่เช้าเลย
เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยแต่ก่อนที่จะไปกินของอร่อยเนี่ยนะ
ครับ
กระจกมันเปิดแค่ไหน
อ๋อนี่พี่ปุ่มปุ่มตรงปุ่ม
ถ้าจะถ่ายแบบเรานั่งสบายๆไม่ใช่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เขาต้องขับเองว่ะ
ใช่ใช่
เออก็เลยแบบขอมาดขอพี่ขับดีกว่าเนี่ยเราก็จะดูเป็นเอ้ยยูทูบเบอร์ขับรถไปแต่ว่ารถไม่ใช่รถตัวเองคราวที่แล้วจำได้ไหมที่เราทำปลาแกะกินกันอะแล้วเราก็ตีต่างว่าอันนี้อร่อยแต่มันอร่อยจริงนะเราก็จะไปคิดว่าอันนั้นของเราอร่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปชิม original หรือเปล่าของแท้ดั้งเดิมที่เขาเป็นคนต้นคิดหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอร่อยที่สุดมันเป็นยังไงใช่ป่ะของพี่เขาอาจจะมีสูตรอะไรดีๆแบบเด็ดๆก็ได้จริงๆวันนี้จะไปถ่ายไลฟ์กับพี่ว่านพี่โจ๊กแล้วก่อนไปเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยจะแวะไปกินปลาแกะก่อนแล้วก็ซื้อปลาแกะเนี่ยไปฝากพี่ว่านพี่โจ๊กเขาสองคนนั้นน่ะไม่น่ามีโอกาสได้กินอาหารดีๆแบบนี้หรอกเออเอาอาหารดังๆไปให้เพื่อนเรากินหน่อยสิดูซิว่าเขาเคยกินไหมผมว่ามีหลายคนอยากไปแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนรู้ว่าร้านนี้ดังแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนวันนี้ชี้จุดเลยครับสุขุมวิทสี่สิบสองแล้วเราไปถล่มร้านให้พี่เขาแกะปลาเมื่อยไปเลย แยกกล้วยน้ำไทยเลี้ยวขวาเข้าสุขุมวิทสี่สิบสองแล้วเจอซอยแสงจันทร์เลี้ยวซ้ายเข้ามาทุกคนก็จะเห็นไก่แกะก่อนไก่แกะอยู่ตรงนี้เดี๋ยววันหลังมาชิมนะป้านะสวัสดีครับไก่แกะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเข้าไปก็จะเป็นปลาแกะแนะนำว่านั่งวินเข้ามาดีกว่าตวัดกล้องไปจะเจอป้ายเลยข้าวปลาแกะ ว้าว สวัสดีครับพี่โดดดีดงครับผมโอ้โห มากินปลาแกะ
อ๋อเจ๋งเลยครับ
เจ๋งเลยนะพี่นะโอ้สุดยอดเลยอ้าวเจอถึงแล้วข้าวปลาแกะในตำนานโอ้โหร้านนี้เลยครับสวัสดีครับผมโอ้โหนี่นั่งแกะกันงี้เลยเหรอโอ้โห สุดยอดมากเลยร้านในตำนานบรรยากาศร้านนี่ข้าวปลาแกะสุขุมวิทสี่สิบสองเจ้าแรกได้แล้วปลาแกะของไอ้ Singto Numchok ผู้เก่าผู้เดิมครับเพื่อนๆครับ ทำไมมันน่ากินแบบนี้เพื่อนๆอยากกินด้วยมือจังเลย ลองหน่อยจิ้มปลาร้าเลยนะ อือหือ
ดีไหมพี่
สุดยอดอือหือดูดิเนี่ยมากินที่ร้านถั่วพูเพื่อนๆแจ่วปลาแดกของลุงแนบป้าศรี อือหือลองน้ำจิ้มป้า อือหือหอมอร่อยแล้ว
น้ำจิ้มนี้ต่างกับของเราปะ
นึบลับนึบลับ บอกไม่ถูกมันอร่อยอ่ะนี่พระเอกนะยังไม่จิ้มนะจิ้มตัวรองก่อนนะปลาสลิดนี่ก็ขายดี ผมว่านะอร่อยหมดแหละแต่คนจำมันนี้ได้เยอะเฉยๆแต่จริงอร่อยหมดเลยพระเอกเลยดีกว่า เพื่อนๆปลาแกะป้าศรีลุงแนบสุขุมวิทสี่สองเปลี่ยนชื่อร้านใหม่เป็นปลาแกะร้อยล้าน อร่อย เดี๋ยวรีวิวอันหนึ่งคนเข้ามาก็รีวิวปลาแกะผมจะรีวิวปลาแดกป้าศรีนี่แหละจะคล้ายๆปลาเค็มนะครับเพื่อนๆอ่ะทำนี้อาจยังดูไม่น่ากินก็เป็นข้าวเลยนี่ข้าวใส่ปั๊บนี่ไปปลาใส่ปั๊บนี่ไปปลาแดกนี่ อืมโอ้ยหัวใจพี่ดี ว่าปลาแดกแซ่บแซ่บ อืม พี่หลีเพชรเองบ่ ตอนนี้ร้อยล้านตอนนี้อีกร้อยล้านสองร้อยล้านแล้วเผื่อได้กินฟรีไม่อะไรเพื่อนๆขออีกคำหนึ่งปลาแกะหนึ่งคำกับปลาแดกอีกชิ้นอ่ะตอนแรกว่าจะเอาแค่ปลาแกะไปฝากไม่พอแล้วครับปลาแดกต้องตามนะครับเพื่อนผมต้องได้กินปลาแดกข้าวปลาแกะอีกหนึ่งคำแบบนี้วางซีนปลาแดกลงไปบอกเลยครับเพื่อนๆที่สุด ไม่ต้องพูดเยอะครับเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าอร่อยที่สุดเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างของป้าเนี่ยไปฝากเพื่อนผมพี่ว่านพี่โจ๊ก สวัสดีครับลูก มาทำอะไรครับวันนี้
มาดู
มาดูอะไร
ดูคนแข่งขันกินกันไง
อ๋อมาดูคนแข่งขันกินกัน อ๋อนี่คือเห็นเขาเป็นกีฬาแข่งขันกินข้าว
ใช่
อ๋อรู้จักไหมเนี่ยใครเนี่ยนั่งอยู่นะ ไม่รู้จักด้วยเป็นน้องไอ้โซ่เปล่าวะเป็นน้องไอ้โซ่เปล่าวะ พี่สิงโตคือใครรู้จักป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยจริงเราอยู่ทั้งมันคุณไม่รู้ว่าผมเป็นเป็นศิลปินอะไรเงี้ยคุณไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
จริงเหรอไอ้โซ่ส่งมาเปล่ารู้จักโซ่ไหมลูก
โช
รู้จักใช่ไหม นั่นไงว่าแล้วรู้จักพี่ไหม พี่ชื่ออะไร
โชโช
โซ่ส่งตัวแรงมาอีกตัวแล้วเคยกินปลาแกะยัง
เคย
อร่อยไหม
อร่อย
เหรอบ้านอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ตรงเนี้ยก็อยู่ตรงเนี้ย
เอานี่บ้านนี่บ้านหนูเหรอ เอาเหรออันนี้ป้าหนูเปล่า อ้าวออกบ้านเขาออกบ้านเขา คือจะถามเขาว่ามาทำไมเขาอะต้องถามเราว่าเรามาทำไม ผมไปซื้ออาหารมาให้พวกคุณกินกันนี่
ซื้ออะไรมาบ้างอ่ะเล่าให้ฟังก่อน
ก็ปลาแกะไงกำลังเป็นที่นิยมเลยตอนนี้เขาฮิตมาก
ปลาหรือแกะปลาหรือแกะ นี่อย่างนี้คนต้องเล่นง่ายๆคนต้องเล่น
ไม่เฟน เราไปนั่งกินตรงนู้นต่อกันดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
คือปลาเนี่ยป้าเขาแกะมาให้
อ๋อป้าเขาแกะปลามาให้
ป้าเขาแกะก็คือ
เอาจริงเหรอ
ปกติเนี่ยคือปลามาเป็นตัว เอาคุณเล่นก่อนก็ได้นะคุณอยากเล่นอะไรเล่นก่อนเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นนะโอเค
จะเล่นมุกแบบปลามีขนอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วปลาแกะ
ปลาแกะ
ห้าสี่สามสอง
แต่ผมชอบท่อนที่พี่เขียนมากนะ
เดี๋ยวนี่เราคุยเรื่องปลาแกะ
เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวกัน
เอาละ
I just wanna cheer Man U ได้บอกผมชอบ
อ๋อ
นี่
เข้าเพลงใช้เลยเข้าเพลงและเข้า
ใช่
เชียร์แมนยู
เอ่อ เข้าบอลอีก
ใช่
เอาแล้วพี่กินก่อนกินก่อนกินก่อนนี่
ไม่ผมชอบพูดไม่เอา
เออผมอยากให้กิน
นี่ช่องพี่ใช่ไหม
ใช่ช่องช่องผม subscribe subscribe
ช่อง Singto Numchok
เวลาบอกให้ subscribe มันต้องบอกไง
หกแสน sub แล้วตอนนี้
ห้าแสนโอ้โหนี่เป็นบุญผมมากเลยนะเพราะว่าผมตั้งใจไว้ตอนแรกก็สองแสนพอแล้วแต่นี่แบบเพื่อนๆเขากระหน่ำเลย
ห้าแสน ครับผม เออ เดี๋ยววันนี้เพิ่มอีกแสนหนึ่งเพราะว่าแฟนแมนยูมา
สาธุสาธุสาธุ
ใช่
กินไปแล้วอะ
ขอบคุณมากนะครับเฮ้ย
มาข้ามป่ะ
มันมันต้องเติมนี่ก่อน my friend มันต้องเติมนี่ก่อน my friend คุณยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้ม
อร่อยมากเลย
ผมว่าถ้ากัดตูดมันจะเร็วกว่า
ตรวจโควิดแล้ว
ตรวจแล้วเมื่อเช้าตรวจแล้วเห็นไหมเราถ่ายไว้อยู่อ่าแล้วคุณราดอยากให้เพื่อนผมได้กินอะไรดีๆอร่อยๆอย่างงี้นี่
เขากินในนี้ใช่ไหมเขากินในนี้
แมน
ใช่ใช่ไหม
จวดเลยเอาลองเบิง
จวดแปลว่า
สุดๆสุดๆน่าใช่สุดๆลองดูลองดู
อ่าจวดจวดไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ อ่า
อันนี้คือปลาแกะเนี่ยหมายความว่าปลาที่เขาแกะมาให้
ใช่พี่ฟานกินได้ดิคุณเฮ้ย
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินผมผมเวลามีกล้องผมไม่
คุณว่านอย่าว่าแต่ปลาแกะเลยกองก็ไม่แกะตอนนี้
ข้าว
นะฮะอ้าวมา
รีวิวแบบยูทูบเบอร์อีสานภาษาอีสาน
โอ้จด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 
แต่อีสานเนี่ยโอ้ยพี่น้องแซ่บเลยมันกินข้าว
โอ้ยพี่น้องตะเบยจด
อ้าวกัดกัดแบบกรอบๆให้เพื่อนพี่น้องดู
โอ้ย
อืมอืม
พี่น้องกรอบ
อ้าวปลาแดกปลาแดกเนี่ยน้องปลาแดก
อืมปลาแดกพี่น้องปลาแดก
อันนี้อันนี้เหรอ อันนี้น่ากินน่ากินเอ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้อุ้ยเอ้ยเอาหนักกว่า
อืม พี่ว่านปลาแดกแล้วพูดแบบอีสานน่ะกินแบบอีสานน่ะ
ต้องบอกอะไรต้องบอกอะไรขอขอ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อกินข้าว
อืมแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินข้าว
เออ ไม่ได้ได้ได้ภาษาได้ feeling ยังไม่ได้เคยเห็นพี่โตไหมโอ้ยตำปอกปอกตำปอกปอก
ปอกปอกตามปอกปอก
อืม
อ่ามันต้อง feeling มันต้องขึ้นมาอีก
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายจวดจวดกันเด้อ
เอ้ยได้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 เฮ้ยมีแววเป็นยูทูบเบอร์อีสานได้เนี่ยของ original นะ อืมแซ่บหลายพี่น้องโอ้
อ๋อมันต้องดันมันต้องดัน
ยนี่แซ่บหลายปลาแดก
เบอร์แซ่บจริง
อืมแซ่บดีเลย แล้วหมูกรอบด้วยล่ะอืม เออ
君の虜になってしまえば。
อืม
อื
อืม
ม พี่น้องสับหลายจวดพี่น้องเด้อ
นี่แบบนี้แบบนี้
แต่นี่ชอบเป็นทำ vlog นี่แหละ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันนะ
ทำบ่อยเห็นอยู่เนี่ย
แต่เห็นพี่ว่านทำงั้นก็จะทำตาม
ผมเห็นแล้วพี่พี่บ่าวเนี่ยเริ่มคุยกับกล้องพูดเริ่มพูดคนเดียวแล้ว
ใช่แต่ว่าพอมีข้องคนเดียวเขินเหมือนกันนะ
ไม่เคยแล้ว
ยูทูบเบอร์เนี่ยโง่นี่เป็นไม่ได้นะต้องมีครีเอทีฟเหมือนว่าน ธนกฤตเหมือนป๊อปปองกูลอะไรเงี้ย
เนาะ
ป๊อปปองกูลใน vlog เนี่ยชื่อรายการ Vlog แวกต้องมีมันต้องมีแบบไอเดียต่าง
เหมือนไอเดียอะไรเขาคิดมานะ
รายการคุณชื่ออะไร
ๆผมจะทำอยู่
มันไม่มีชื่อเลยเนี่ย
ตั้งให้ไหมตั้งให้ไหม
พี่ตั้งให้ผมเลยสิ
ปีนี้แบบดังทั้งปีเลยไหม
เออเอาตังค์ทั้งปีเลย
ปีวอก
ฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าเอาไหม
รายการปีวอล์ก
รายการผมนี่คือผมไม่ตัดสินใจนะผมให้เพื่อนๆผมห้าแสนคนตัดสินใจ
อ๋อห้าแสนคน
อีวอกเอาไหมครับถ้าไม่เอาเพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ครับไอ้ผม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 เสนออีกอัน
เพื่อนผมก็คือเพื่อนผม อีกอันหนึ่งครับ
จวดวิดีโอจวดวิดีโอ
จวดวิดีโอ
เออ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆก็พูดตรงๆได้เลย
ไอ้มึงก็บอกว่าใช่ไง เราจะช่วยกัน support กัน
แต่ถ้าใช่แต่ถ้าใช่เดี๋ยวเรามาใช้ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับทีนั้นน่าทำให้เขานะรายการพี่ไฟ
เฮ้ยพี่ไฟควรจะการอะไร
ไฟนิ่งๆไฟนิ่งๆ
นิ่ง
เอาไปวางตรงไหนก็ได้ริมถนนวางสะพานลอยแล้วให้เขายืนนิ่งๆสามนาที
เออใช่เพราะว่าเขาได้เรื่องแฟชั่น
เอากล้องตั้งแช่ไว้แต่เขาเปลี่ยนชุดไปเรื่อยแล้วเขายืนนิ่งๆไม่ยิ้มไม่เฮี้ยไม่อะไรไม่อะไร
ดีมากโอ้ยนี่ดีขอบคุณมากพี่ว่าน
ไฟนิ่งๆนะเทปแรกคือไม่หล่อไม่รวยไม่มีเลยเลย
ไฟนิ่งๆ ผมชอบไอเดียเขานะมีความเป็นครีเอทีฟในตัว
เริ่มไปยืนสุวรรณภูมิก่อนเลยไปยืนกลางรันเวย์เลยยืนนิ่งๆ
เออ ไฟนิ่งๆสโลแกนอะไรอีกทีนะ
พอเครื่องบินมาเราค่อยเดินออก ไม่หล่อไม่รวยไม่มีเลยเลย
อ่ะชอบใจเขาใหญ่เลย
เออ
ไม่เอาปีบอกเลย
ฝากเพื่อนคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ายังไงเฮ้ยเป็นไงนี่ปลาพี่ว่านยังไม่ได้กินเลยแต่ว่า
เออมันผมไม่อยากเปิดเดี๋ยวมันเปลือง
เอาเอาเอา
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ว่านแกต้องเตรียมตัวทำงาน
อยากได้รีวิวแบบไม่ตลกไหม
ไม่ตลกดีกว่าก็แบบจริงจังอ่ะ
อืม ปลาแกะเนี่ยพ่อแม่เราก็เคยทำให้
อืม
ผมว่ารสชาติมันก็อร่อยไม่ได้ชนะพ่อแม่ผมมาก
อืม
แต่สิ่งที่คุณจะได้คือหลายๆบ้านผมเชื่อว่าแกะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อืมอืม
แกะปลาเนื้อใหญ่มากและไม่มีก้างเลย
โอ้โหนี่โอ้โหนี่
โอ้ยเฮียก้างโอ้ยเฮียก้าง
ไม่แล้ว
ปีวอกปีวอก
เออใช่ผมปัดผมว่าปีพัก
นี่ผมบอกไม่มีก้าง
โอ้โหปีชงเลยเลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อครับ
เฮ้ยคุณไล่คุณไล่เพื่อนผมแล้ว เฮ้ยคุณรำคาญเพื่อนผมอ่ะ
คิดถึงนะคิดถึงจริงนะ
คิดถึงพวกผมอ่ะ
คิดถึงกับอิสระที่ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้ว
ขอทิ้งท้ายหนึ่งมุกหนึ่งมุกเลยแบบคมๆเฉียบๆไปหนึ่งมุก
ยากนะพี่โน้ตโดมเคยบอกนะอย่างนี้
เอ
เออ
อนี่อาจารย์คุณนะ
นะผิดแบบเศร้าๆให้ฟังสักที
โหยากหนักเลย
คุณเคยดูพวกไลฟ์โค้ชพวกอะไรเงี้ยนะ
เออเออ
จิตวิทยาแม่งมีจริงนะเว้ยเชื่อก่อนกูหากูหายังไงกูปล่อยอะไรไปก็หา
อืม อ๋อต้องเชื่อก่อน
แล้วคุณปล่อยเลย
อ่ะลองดูเลยไหมเป็น คุณเชื่อไปแล้วไง
อ้าวไอ้เหี้ยดันกราฟก็ดันไม่สุด อะไรวะ
เราเชื่อก่อนกูหา
อืม
ปล่อยอะไรไป
ก็หา
คนก็หา
อืม
นี่คือเสน่ห์ของ Dead Air ครับ นำไปปรับใช้ได้เผื่อคุณต้อง present งาน
มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่ง
ครับ
ไม่มีอะไร
เอาไปก่อนพี่
ดันไม่สุดนะพวกเรานี่ดันไม่สุดจริงนะ
โอ้ กินนะลูกอิ่มย่างอิ่มย่างอ่ะกินเยอะๆนะกินเยอะๆนะ
อะไรอ่ะ
เอาอุ้ยเด็กเลี้ยงปลาแกะเด็กเลี้ยงปลาแกะ
ได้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 โอ้ยนี่ได้เนี่ยขำหมดเลยไปขำ
โอ้ไฟไม่นิ่งอ่ะ
โอ้ยเด็กไฟมันนิ่งหน่อยนะเด็กเลี้ยงปลาแกะอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆครับ
เด็กหนุ่มคนนี้ที่บ้านไม่สนับสนุนให้เล่นดนตรีนะครับ แต่ว่าด้วยความฝันของเขาที่กำความฝันมาก็ได้แอบฝึกซ้อมมาต้องมาเล่นนอกบ้าน
อ่ะ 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 อะไร
อะไรของมึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่เสกขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ เสกสวัสดีครับพี่
หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามน